สวัสดีค่ะ นี่เรามาดูวัวนะแต่ออกลูกนะคะ วันนี้ตัวข้างในค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดู เดี๋ยวมาดูตัวนี้ นี่เจ้าวันใหม่โตแล้ว เจ้าวันใหม่โตแล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะแต่ตัดหวายกัน เกาะขี้วัวด้วยนะคะนี่ ยาย ไม่รู้อยู่ไหนนะ เดี๋ยวลองไปดูก่อน จะตัดหวายตรงไหนเนี่ย กล้วยนะแต่มีแต่ เครือสวยๆนะคะ ออกปลีแล้ว ตัดแล้ว นี่ค่ะ มาถึงแล้ว ดูนะแต่ สับหวาย น้าฝนก็ตัดหวายให้น้าแต่นะคะ วันนี้มีออเดอร์ค่ะ เห็นไหมคะ พ่อค้าไม่มีเวลามาตัดหญ้าเลยนะคะนี่
สะอาดมากเลย
สะอาดมากเลยนะแต่บอกว่าสะอาดมากเลย
จะไม่เห็นแต่งูเห่า
สวนหวายนะแต่ นี่ มาดูผู้ช่วยนะคะนี่ ผู้ช่วย จะผ่านไหมคะนี่ <laughs> จะผ่านไหมคะนี่ นี่สุนัขรับใช้นะแต่มี2ตัว <laughs> มีปลอกคอด้วย
สุนัขรับใช้หรือเฟิร์น
เราไปดูวิธี
ที่ตัด
ตัดหวายกันนะคะ โอ้ยสงสัยกันละเอียดนำหวายสอดเกิบปะ มาดูวิธีตัดหวายกันนะคะ
20 หนอก็พอแล้วนะครับ
นี่
เพราะมันฮ้อนแดดแล้วนะครับ
ร้อนแล้วพ่อค้ายังไม่กินข้าวเช้าเลยค่ะเนี่ย พ่อค้ายังไม่กินข้าวเช้าเลยเห็นไหมคะ นี่ ต้องแข็งแรงมากๆนะคะ
แล้ว มันก็คือนอตัวนี้ นะ
ต้องแข็งแรงมากๆฮะ
เขาไม่เอื้อนมาพวกป้าพวกไม้มาได้
อ๋อน้าฝนว่าไม่ใช่มันรกนะคะนี่คือ ทุ่งหญ้าทุ่งดอกไม้
ทุ่งหญ้าสวนา
ทุ่งหญ้า ดอกไม้สวยๆนะคะ
แต่ตัดอ่อน
เหยียบน้ำแล้วนี่ เดี๋ยวไปให้น้ำฝนซ่อม ชิบ ไปเราจะไปดู สิไปเบิ่งน้องงัวมันออกแล้วไป โอ้ยเมื่อย ยังสำนีก็เมื่อยล่ะ ดูนะแต่ดูไอ้วันใหม่ กินหญ้าอย่างสวยๆ มะละกอนะแต่ลูกโตยาว แม่ยังมีอ้อบ่ นี่ ลูกงัวน้อย ถ้าน้องงัวลูกนะแต่ลูกงัวนะแต่มีแต่ตัวผู้เด้อ คือจังคือกันกับเจ้าของ เจ้าของก็ยังบ่มีเมีย งัวก็ได้แต่ตัวผู้
มีแต่ตัวเถิกลูกรอๆทั้งเบิด
มี แต่ตัวผู้ตัวเถิกทั้งเบิด
รูปหล่อจังเลย
ผู้นั่งเฝ้าน้องงัว บักนาวก็มีแต่ดกดกดกขนาดเลยบักนาว
บางแนงัวนะ
มันมาไม่ถึงหรอกแม่ เสือกมันสั่น
ปาดนมมันก็ไหลเนาะ อ่ะ อ่ะ
สำหรับคลิปนี้
ตู้
ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นถ่าย คลิปให้ดูอีกค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะ